ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ผมก็จะพามาดูในส่วนของความแตกต่างของไผ่บงหวานกับไผ่หวานหรือว่าไผ่เลี้ยงหวานนะครับ คือชื่อมันจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าความแตกต่างของมันเนี่ยจะมีความต่างกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของไผ่บงหวานกันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นไผ่บงหวานเบอร์สามนะครับที่ปลูกไว้อายุก็อยู่ที่ประมาณห้าเดือนนะครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะภายนอกกายภาพด้านนอกกันก่อนนะครับ ด้านนอกก็คือนี่ลักษณะพุ่มลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้นะครับ พุ่มใบเนี่ยมันจะค่อนข้างทึบหนาแล้วก็รกนะครับ ก็คือมันจะแตกแขนงเล็กๆออกมาเนี่ยเยอะมากนะครับ นี่ไผ่บงหวานนะครับ ใบจะค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่ดูเทียบกับนิ้วผมนะครับ ใบจะใหญ่นะครับ แล้วก็จะจับดูใบจะค่อนข้างสักๆนะครับ นี่จะสักๆนิ้วนะครับ ใบจะเขียวใหญ่นะครับ นี่ลักษณะนี้เลย แล้วก็ดูลักษณะของลำต้นนะครับ ต้นมันจะไม่สูงมากนะครับ ชุดนี้จะอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับสองเมตรนิดๆนะครับ แล้วก็ดูการแตกกิ่งนะครับ ต้นมันจะไม่ตรงนะครับ มันจะค่อนข้างที่จะคดๆนะครับ นี่มันจะไม่ตรงลำจะไม่ค่อยสวยนะครับ แล้วก็กาบใบจะไม่หลุดนะครับ นี่กาบใบมันจะอยู่งี้อยู่เลยนะครับ นี่ถึงแม้มันจะมีการแตกกิ่งแตกแขนงออกมาแล้วเนี่ย กาบใบก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ด้านบนเลย เมื่อมาดูจับลักษณะของต้นมันนะครับ นี่จะสักๆนะครับ เป็นเหมือนเม็ดทรายนะครับ นี่สักๆนะครับ เป็นเหมือนเม็ดทรายเลยนะครับ แล้วก็แขนงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับรกใบใหญ่นะครับ ต้นจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ด้านนอกภายนอกนะครับ แล้วก็การแตกหน่อแตกยอดเนี่ยจะค่อนข้างดกนะครับ อย่างกอนี้เนี่ยแตกพร้อมกันมาสามหน่อเลยสามก็คือตอนนี้ขึ้นมาเป็นสามต้นแล้วนะครับ จะแตกหน่อค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ค่อนข้างดกนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็แตกเหมือนกัน พอชุดนี้นะครับ แตกออกมาได้ประมาณสองเดือนนะครับ หน่อยๆ ชุดหน่อใหม่ก็แตกออกมาอีกนะครับ อีกรุ่นที่สองก็แตกออกมาเลยนะครับ พอชุดแรกมันแตกกิ่งก้านพร้อมแล้วนะครับ ชุดสองชุดนี้ก็แตกออกมาใหม่เป็นหน่อใหม่โตขึ้นมาอีกนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่ อันนี้เป็นไผ่บงหวานนะครับ อายุห้าเดือนนะครับ ก็จะแตกออกมานะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ลำต้นจะไม่ตรงนะครับ จะคดๆโค้งๆนะครับ ต้นจะไม่สูงมากนะครับ ใบจะใหญ่นะครับ นี่ใบจะใหญ่เขียวเข้มนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะภายนอกของไผ่บงหวานนะครับ แล้วก็การแตกกิ่งแตกกอนะครับ จะแตกเยอะนะครับ นี่ อย่างต้นนี้แตกมาสามกิ่งเลยสาม สามหน่อครับ นี่หน่อที่หนึ่ง หน่อที่สอง อันนี้หน่อที่สามนะครับ ลักษณะต้นไม่คด จะคดนะครับ ไม่โค้ง เอ้ย จะคดไม่ตรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูในส่วนของไผ่หวานหรือว่าไผ่เลี้ยงหวานนะครับ ว่าลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามไปดูเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะพามาดูในส่วนของแปลงไผ่เลี้ยงหวานหรือว่าไผ่ลวกหวานนะครับ ไผ่เลี้ยงหวานนะครับ ก็คือนี่ลักษณะภายนอก อันนี้ก็ปลูกได้ห้าเดือนเหมือนกันนะครับ แต่ละต้นเนี่ยก็คือมีการแตกหน่อออกมาแล้วนะครับ สิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือสิ่งแรกเลยก็คือ การแตกหน่อนะครับ มันจะแตกออกมาเพียงแค่หน่อเดียวนะครับ นี่ อันนี้อายุเท่ากันกับไผ่บงหวานที่ปลูกไว้นะครับ อายุห้าเดือนนะครับ นี่มันจะแตกออกมา ลำเดียวต้นเดียวเลยอย่างนี้ครับ แล้วก็สูงขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้สูงเนี่ยจะประมาณเกือบเกือบสามเมตรนะครับ มันจะสูงกว่าไผ่บงหวานนะครับ นี่ลักษณะมัน ลักษณะต้นนะครับ จะเรียวสวยเลยนะครับ นี่เหมือนคันเบ็ดเลย นะครับ เรียวยาวสวยต้นตรงนะครับ นี่ ลักษณะของลำต้นเนี่ยจะสวยมากนะครับ แล้วพอมาจับดูนะครับ นี่ ผิวมันจะเนียนมากเลยนะครับ เรียบกิ๊บเลยนะครับ เรียบเลยนะครับ ไม่สากเลยนะครับ สวยนะครับ แล้วก็กาบใบนะครับ นี่กาบใบจะหลุดร่วงหายไปหมดแล้วนะครับ จะไม่มีกาบใบเลยนะครับ จะสังเกตได้ชัดเลยว่าต้นนี้ จะไม่ใช่ไผ่บงหวานนะครับ ก็คือจะไม่มีกาบใบนะครับ อาจจะเหลือบ้างนิดหน่อยครับ ด้านล่างนะครับ ทีนี้การแตกกิ่งนะครับ ดู แขนงด้านล่างนะครับ ตั้งแต่ประมาณหนึ่งเมตรลงมาเนี่ยครับนี่ จะไม่มีแขนงเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่รกนะครับ มันจะแตกแขนง จากแค่ประมาณเนี่ยเมตรหนึ่งแล้วก็สูงขึ้นไปนะครับ ด้านบนนะครับ แขนงกิ่งก้านจะไม่ค่อยหนาไม่ค่อยรกนะครับ เท่าไผ่บงหวานนะครับ อันนี้ลักษณะใบนะครับ นี่ ใบจะเรียวเล็กกว่านะครับ นี่แล้วก็จะสีออกเหลืองๆ น้ำตาลเอ้ยสีเขียวอ่อนนะครับ จะไม่เข้มนะครับ ใบจะเรียวเล็กกว่านะครับ แล้วก็การแตกกิ่ง จะไม่เยอะนะครับ นี่จะน้อยกว่านะครับ ก็คือลักษณะกอมันจะไม่ค่อยรกนะครับ มันจะเป็นเรียวยาวอย่างนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ นี่กอจะไม่รกนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการแตกกอนะครับ มันจะแตกไม่ค่อยดกนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็แตกมาแค่ต้นเดียวนะครับ นี่แล้วก็โตขึ้นมาอย่างนี้เลย อันนี้ยังต้นเล็กอยู่นะครับ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน มาดูด้านนี้ต้นใหญ่นะครับ อ่าอันนี้ต้นใหญ่เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะแตกมาต้นเดียวเลยนะครับ อายุห้าเดือนเหมือนกันนี่ยาวสูงขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้วก็มาโตด้านบนนะครับ เป็นปลายด้านบนใบนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้มาเห็นไหมครับ ไม่มีแขนงเลยนะครับ ด้านล่าง ต้นจะไม่ค่อยรกนะครับจะค่อนข้างจัดการ สางกออะไรเนี่ยจะง่ายกว่านะครับ แต่ความดกจะไม่ค่อยดกนะครับดูครับ อันนี้ผมเป็นความคิดส่วนตัวนะครับ เพราะว่าพอดีเพิ่งปลูกได้อยู่ที่ประมาณห้าเดือนนะครับ ก็เลยมาบอกในเรื่องของความแตกต่าง ในขณะที่ปลูกพร้อมกันนะครับ ระยะเวลาเดียวกัน แต่คนละสายพันธุ์นะครับ แต่จุดเด่น ของไผ่บงหวานเลยก็คือ มันสามารถที่จะทานสดได้นะครับ ไม่ต้องต้มนะครับ แต่ไผ่ หวานหรือว่าไผ่เลี้ยงหวานนี้มันต้องเอาไปต้มนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือดูกอจะสวยนะครับ ไม่รกนะครับ กิ่งก้านแขนงน้อยนะครับ แต่ข้อด้อยก็คือหนึ่ง ข้อเลยหลักๆที่เราเลือกปลูกไผ่บงหวานก็คือ ไผ่เลี้ยงหวานนี่คือต้องเอาไปต้มนะครับ ถึงจะรับประทานได้นะครับ ไม่เช่นนั้นมันจะขมแล้วก็มันจะมีสารไซยาไนด์เนี่ยที่เป็นสารอันตรายอยู่นะครับ เราต้องใช้ความร้อนนะครับ เพื่อที่จะต้มเพื่อให้สารเนี่ยมันสลายออกมานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อันนี้เป็น ข้อแตกต่างของไผ่เลี้ยงหวานแล้วก็ไผ่บงหวานที่สวนผมปลูกเองนะครับ ก็ฝากถึงสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ